วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme เซรามิกโปรเชียงใหม่ และฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ใน Tesla Model S Plaid นะครับ แล้วก็ในวิดีโอนี้นะผมจะให้คุณดูว่ามันชาร์จเร็วแค่ไหนนะครับ โอเคเนี่ยจาก สิบเปอร์เซ็นต์นะ มันก็ขึ้นไปถึง สองร้อยสี่สิบหก สองร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลวัตต์ มันไม่ถึง สองร้อยห้าสิบ นะ ผมไม่รู้ทำไมนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับ Model สาม นะครับ Model สามนี่มันจะได้ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ แป๊บเดียวนะมันก็จะเริ่มลดลงนะ คันนี้นะครับมันก็ยังอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ตั้งนานแล้วนะครับ เพราะว่าแบตเตอรี่มันใหญ่กว่านะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกับ อี คิว เอส เนี่ย อี คิว เอส มันเป็นแค่ สองร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ นี่มันเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เพราะว่าโวลต์มันต่ำกว่านะครับ แต่ว่า e-tron จี ที นี่มันก็โคตรเร็วนะครับแต่ว่าเนี่ยกลับไปหา Plaid นะครับ หลังจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะ มันเริ่มชาร์จช้าลงแต่ว่าช้าลง แต่ว่าผมก็ว่าเกิน สองร้อย กิโลวัตต์นะครับ หลังจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์มันก็โคตรดีแล้วนะครับ <laughs> นั่นแหละโอเค แต่ว่าตอนนี้นะครับ โอเค ถ้าเทียบกับรถเยอรมันนะ รถเยอรมันมันมันชาร์จมันมันชอบเป็นอย่างเงี้ย flat charging curve นะครับเนี่ยขนาด สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์มันยังรับตั้ง สองร้อย กิโลวัตต์ แต่ว่า Tesla นี่มันเริ่มเริ่มลดลงลดลงเพราะว่ามันมันที่มันก็ไปไกลไกลกว่าคนอื่นนะครับ แต่ว่า e-tron จี ที นี่ไกลสุดแล้วนะครับ e-tron จี ที นี่โอ้โหเนี่ยขนาด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันยังรับตั้ง สองร้อยเก้า กิโลวัตต์นะครับ โอ้โหแต่ว่าตอนนี้โอเคมันเริ่มลดลงนิดหน่อยนะครับแต่ว่า พูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ แบตเตอรี่มันอาจจะเสื่อมเยอะเยอะนะถ้าเราชาร์จเร็วอย่างนี้นะครับเหมือนกับว่า รถเยอรมันเขาก็จะพยายาม abuse แบตเตอรี่เพื่อที่จะชาร์จเร็ว แต่ว่าอาจจะเสื่อมเยอะนะครับ เพราะว่าทั้ง Taycan กับ อี คิว เอส นั้นมันมี option ที่จะชาร์จช้ากว่านี้ได้ Eco Charge เพื่อที่จะไม่ทำให้แบตเตอรี่เสื่อม มันมีอย่างนั้นทำไมนะมันโอเคก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า Tesla ไม่มีนะครับ เพราะว่าเหมือนกับว่า Tesla Charging Curve มันจะเป็นแบบมันจะไม่ค่อยแรง มันจะไม่ค่อยทำให้มันแรงไปไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมไป มันจะแบบพอดีพอดีไม่ไม่ไงเดียไม่ unhealthy สำหรับแบตเตอรี่ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเนี่ยก็แปลว่า Tesla ตอนนี้มันเริ่มชาร์จช้านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์มันรับแค่ ร้อย กิโลวัตต์นะครับ แต่ว่าคันอื่นนะ I ไอ เอ็กซ์ กับ อี คิว เอส นี่มันยังชาร์จเร็วนะครับ แต่ว่ายังไงนะ e-tron จี ที นี่ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้ e-tron จี ที นี่เร็วสุดแล้วนะครับ แต่ว่าโอเคแบตเตอรี่เล็กสุดโอเคก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าเราดูเปอร์เซ็นต์นะ e-tron จี ที นี่ก็ชาร์จโคตรเร็วแล้วนะครับ Taycan ก็จะเหมือนกันนะครับกับ e-tron จี ที นะ โอเค ถ้าเราดูนะ ตอนนี้นะครับ อี คิว เอส มันกำลังจะเริ่มผ่าน Plaid แล้วนะครับ เพราะว่า อี คิว เอส มันชาร์จเร็วมากแล้วนะถ้าเทียบกับ Plaid นะครับ แล้วก็ ไอ เอ็กซ์ ก็เหมือนกันก็เร็วพอๆกันนะ อาจจะช้ากว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่ Plaid กับ อี คิว เอส มันจะเท่ากัน โอ้โอ้เนี่ยเนี่ย Plaid มันทำไม Plaid มันมันยังเร็วกว่า อี คิว เอส อ่ะเพราะว่า Plaid ตอนแรกมันรับ สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเกือบ สองร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์แต่ อี คิว เอส มันมันไม่ถึงหรอก เพราะฉะนั้นอ่ะมันก็ไปข้างหน้าก่อนนะครับ Plaid เนี่ยแล้วก็ต้อง อี คิว เอส จะใช้เวลานานมากแล้วก็ก็มันจะ ชาร์จไปเร็วเท่ากับ Plaid นะครับประมาณเนี้ยประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อี คิว เอส กับ Plaid ก็เท่ากันนะครับ e-tron จี ที นี่เกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ โอ้โหนั่นแหละแต่ว่าตอนนี้ e-tron จี ที มันก็เริ่มชาร์จช้านะครับ แค่ สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะถ้าเป็น Taycan มันจะชาร์จเร็วกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้เขาเปิดให้มันใช้กิโลวัตต์เอาเยอะขึ้นแล้วมันก็จะชาร์จช้าลงนิดหน่อยแล้วเขาก็อาจจะพบเจอว่ามันอาจจะไม่ดีสำหรับแบตเตอรี่เขารู้สึกว่าเมื่อก่อนนะ ใช่เมื่อก่อนมันชาร์จเร็วกว่านี้นะ Taycan นั่นนะแต่ว่าหลังจากซอฟต์แวร์นี้เขาก็เริ่มลดลงนิดหน่อยให้มันเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ iX กับ Plaid เท่ากันที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์โอเค นั่นน่ะเราต้องชาร์จถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์กว่า iX มันจะไปถึง Plaid นะครับ เท่ากับ Plaid แล้วก็ อี คิว เอส นี่โอเค e-tron จี ที นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจบ โอเค e-tron จี ที นี่ก็จะชาร์จเกินไปแล้วนั่นน่ะมันก็กำลังรอคันอื่นนะครับ <laughs> แต่ว่าคันที่ สอง นี่คงจะเป็น อี คิว เอส นะครับเนี่ยใกล้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ยังชาร์จเร็วนะผมก็ว่าโอเคเนี่ยขนาดมันเป็นเอ่อมันก็แบตเตอรี่ก็สูง แต่มันก็ชาร์จเร็ว แต่ว่าถ้าดูนะ อี คิว เอส มันมี buffer เยอะนะครับ ตั้ง สิบสาม กิโลวัตต์ hour Plaid นี่เป็นเจ็ดกิโลเอ้ยแปดกิโลวัตต์ hour iX นี่ก็เป็นแค่ ห้า กิโลวัตต์ hour ก็นะก็ อี คิว เอส มันก็ มันใช่ มันก็ไม่ไม่ใช้แบตเตอรี่เยอะนะก็ อี คิว เอส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ไม่ได้ มันมี buffer เยอะเพื่อที่มันจะได้ชาร์จเร็วตอนเราใกล้ถึง ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเทสลานี่ถ้ามันชาร์จถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆนะครับ สี่จุดสอง โวลต์นะเกือบ สี่จุดสอง นะ สี่จุดหนึ่งหนึ่งเก้า อะไรประมาณนั้นประมาณโอเค iX ก็ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราก็รอ Plaid นั่นแหละ <laughs> ผมก็ว่ามันชาร์จช้าหน่อยนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเทสลารถกับหลายคันนะครับ ไม่ใช่แต่เทสลาผมเห็นนะว่า ตอนเขามีรถใหม่เข้ามานะ มันก็จะชาร์จช้าตอนแรก แล้วก็อีกสัก สามถึงหก เดือนเขาจะมีอัปเดตตอนเขามีเอ่อไม่รู้ว่า มีข้อมูลเยอะขึ้นเกี่ยวกับแบตเตอรี่ว่ามันมันทนได้เยอะแค่ไหน แล้วเขาก็จะให้มันชาร์จเร็วกว่านี้นะครับ เราก็ต้องรอมั่งว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีอัปเดต แล้วก็อีกอย่างที่มันแปลกนะว่า charging curve ของ Plaid เนี่ยนะผมรู้สึกว่ามันมันช้ากว่านะถ้าคุณเห็นวิดีโอที่ที่อื่นนะจากอเมริกาหรือว่าคนอื่นที่ยุโรปนะครับเขาชาร์จเร็วกว่าเรานะผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะว่าแบตเตอรี่มันร้อนไปหรือว่ายังไงนะครับไม่แน่ใจนะผมก็พยายามจะทำให้มันดีที่สุดนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ perfect แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะครับโอเคแล้วก็เนี่ยเส้นสีแดงนะครับคือ Plaid นะตอนเราชาร์จนะแล้วก็เนี่ย e-tron จี ที นี่มันก็จะเร็วกว่าตลอดประมาณนั้นแหละตลอดนะครับ <laughs> แล้วก็อันนี้นะ อี คิว เอส นี่ที่มันชาร์จเร็วกว่า iX เพราะว่า อี คิว เอส โวลต์มันสูงกว่า แล้วก็มีมันมีกำหนด ห้าร้อย แอมป์นะกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เร็วกว่านี้ แต่ว่า อี คิว เอส ผมก็รู้สึกว่ามันก็ชาร์จเร็วกว่า iX นะนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้ลอง ไอ เจ็ด นะมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เนี่ย Plaid นี่มันก็โอเคมันชาร์จเร็วตอนแรก แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันก็ชาร์จช้ากว่า แต่ว่า charging curve อย่างนี้นะครับ ผมเคยเห็นหลายแบตเตอรี่มันเป็นคล้ายๆกันนะ ผมว่าลิเธียมแบตเตอรี่ถ้าเราชาร์จแบบนี้นะครับ มันคงจะไม่ทำให้แบตเตอรี่มันเสื่อมอันนี้มันอาจจะเป็นแบบ healthy battery curve นะครับ และ charging curve แต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้ที่มันที่มันชาร์จเร็วจนถึงใกล้ ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่มันอาจจะทำให้ไม่รู้ว่าแบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้นไหม อันนี้ก็ไม่รู้นะ มันอาจจะเป็น the next diesel gate from Germany ก็ได้ <laughs> ไม่รู้นะ แต่ว่าผมก็มีประสบการณ์ว่าตอนผมมี Tesla Model สามจาก สองพันสิบเก้า มันชาร์จเร็วผมรู้สึกว่ามันอาจบางทีมันอาจจะชาร์จเร็วกว่า Plaid นะครับ แต่ว่าตอนใช้ไปแค่ สอง ปี แล้วก็ แปดหมื่น กิโลเมตร ผมก็ test ดูว่ามันมันเสื่อมตั้ง แปดเปอร์เซ็นต์อันนี้มันสูงนะมันน่าจะเป็น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อันนี้อ่ะก็ balance กันว่าเราอยากจะให้มันชาร์จเร็วแค่ไหน และเราอยากจะให้มันเสื่อมเยอะแค่ไหนนะครับ ประมาณนั้นนะก็ อย่างนั้นผมก็ว่า Plaid มันก็คงจะโอเคนะครับ โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูนะแล้วก็เราก็ปากกันใหม่ สวัสดีครับ